ถ่านตัวนี้ ลิเธียม ฟอสเฟต 6 แอมป์มั้ง ลิเธียมฟอสเฟต 6 แอมป์ สั่งมาสิใส่ นี่ไหม
สั่งมาสิใส่สปอตไลท์
แม่น แบตเก่ามันพังอันนี้บันทึกเพราะ วันที่ไว้ซื่อๆว่าเพราะว่ามันเป็นแบตมือสองเด้
แบตมือสอง
เอออันนี้แบตมือสอง แล้วก็เลยมันบ่มีรางถ่านก็เลยรางถ่านก็เลยเฮ็ดเอง จากท่อ PVC แล้วก็วัด อันนี้มันเป็น บัคเด้ เป็นรถวนนะ จาก 12 ให้เป็น 3.54 โวลต์ มันสิเข้าจักแอมป์ มันสิเข้าจักแอมป์ ขีดไว้ ปั๊บ นี่เข้า 3 แอมป์เลย 3 จุด นี่ 1 โวลต์ นี่จักโวลต์ 3.34 มันบ่ทันได้เต็มไง
อ๋อถ้าในเต็ม
ถ้ามันเต็มแล้วมันสิแอมป์มันสิลงเลย
อืม แล้ว
ฝั่งนี้บวก BMS บวกเด้เนี่ยอันนี้ BMS กัน บวกวะ ถูกต้องบวก นี่บวกเข้าตัวนี้ อันนี้อันเก่ามันดี BMS ตัวเก่า
อืม
นี่ยิงบัตรบาร์
อุ้ย
โอเค
โอเคแล้วบ่
นี่แหละ
<laughs> หนังตับมันนะ
ก็แค่นะเออ ทีนี้เราก็ มาฝั่งลบ นี่ นี่นะ
อืม
นี่พอแล้วเนี่ย
มันอยู่แล้วแต่
ใช่ไง ก็อยู่แล้วแค่เนี้ยมันเก่าที่มันแถมันที่มันประกอบมาแล้วมันแหละแต่ถ้าว่ามัน BMS ยังใส่ได้อยู่แต่แบตมันเสื่อมซื่อๆนะ
อืม
บัดนี้ทันที ยิ่ง ตรงนี้ นั่นจะสอดหากันบ่ ยามมันสอดไปหาแบตก็บ่เป็นหยังเขาขวมันขวลบอยู่แล้ว
อ่า
นั่นไง
ได้ปะ
นั่นไงมันก็ติดแล้วไง
อ๋อ เออ
พอแล้ว
ซ่อมได้
ไฟคือบ่ออก มันจักบ่
อ่ะอ่ะ
เพราะว่าตัวนี้ไง
ตัวใดล่ะ
มึงเด้อ ชาร์จนะจ๊ะ
อันนี้สปอตไลท์ อ๋อชาร์จเข้าละ
ชาร์จเข้าละ มันเด้อมันติดออกบ่
โอ้
ออกแล้ว
ซ่อมได้ตัวนี้
ซ่อมได้มัน BMS ไงมี BMS ถ้าเขาบ่ต่อขึ้นถึง4 BMS ก็ตัดเด้มันบ่มีไฟเข้าเด้
อืม สุดยอดสุดยอด
ทีนี้เราก็จะติดแล้วทีนี้
อ๋อใช้กาว แล้วก็ติดไว้ มันบ่ยัง
ติดไว้เหมือนเดิม
โอเค นี่เป็นไงล่ะ ตอนนึง เออใช้ได้เนี่ยติดแล้ว